เจมส์ จิ ควงโฟมเที่ยวยุโรปฝรั่งเศสที่ว่าโรแมนติกยังแพ้เลยค่ะ พระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุเพิ่งควงหวานใจสาวโฟม บินลัดฟ้าไปสวีทหวานถึงยุโรปในปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา พร้อมเล่าถึงบรรยากาศว่าแฮปปี้มาก มีขิงเล็กๆฝรั่งเศสที่ว่าโรแมนติกยังต้องแพ้คู่เรา ช่วงนั้นเป็นช่วงพักผ่อนหลังจากเคลียร์งานเสร็จ วางแผนกันนานเป็นปีเลย ถือเป็นทริปรีเซ็ตตัวเอง และเป็นการไปเที่ยวที่จริงจังครั้งแรก ซึ่งทริปนี้ไปเที่ยวนานถึง 20 วันเลยค่ะ แฟนสาวก็ตื่นเต้นสุดๆ และได้มีโอกาสไปเที่ยวเมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก สัมผัสได้ถึงความชิล ถือว่าได้ใช้เวลาด้วยกันจริงๆ แฮปปี้ดี ทริปนี้เป็นทริปหวานๆ ถ้าฝรั่งเศสโรแมนติกก็แพ้ได้เลย ซึ่งเจ้าตัวจะปล่อยภาพโมเมนต์หวานให้ได้เห็นแน่นอนค่ะ